สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สัตหีบนะครับจะพามาดูบ้านพูลวิลล่าที่งบคนละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับบ้านนี้นะครับมีชื่อว่าเจใจพูลวิลล่านะครับเป็นบ้านพูลวิลล่าขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำและที่สำคัญยังใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวด้วยบ้านหลังนี้นะครับราคาเริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อสิบท่านนะครับพักได้สูงสุดถึงสิบสองคนเลยที่ใกล้ที่เที่ยวก็คือใกล้สวนนงนุชรีเจนต์สยามแล้วก็ตัว Aquaverse นะครับก็คือสวนน้ำนะครับก็คือแบบใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็บ้านก็คือแบบมีฟังก์ชันให้ครบเลย สระว่ายน้ำนะครับก็คือความกว้างประมาณสี่คูณแปดเมตรนะครับแล้วก็ยังมีเป็นตัวสระเด็กให้ด้วยมีสระเด็กแล้วก็มีจากุซซี่ให้ด้วยนะพร้อมกับสไลเดอร์ด้านหลังของเราแบบนี้เลยสไลเดอร์ก็คือยาวประมาณสี่เมตรได้เลยนะครับทุกคนเล่นน้ำสนุกแน่นอนแล้วก็ห่วงยางแฟนซีก็มีให้พื้นที่รอบๆสระตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนด้านหลังก็จะมีเป็นมุมปิ้งย่างมีเตาน้ำแข็งให้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะอาหารนะครับมาจัดปาร์ตี้ด้านนอกได้หรือว่ามานั่งเล่นได้นะครับบ้านนี้นะครับเขามีชูชีพให้เยอะมากนะครับเด็กๆก็คือเล่นน้ำได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องห่วงเป็นเสื้อชูชีพเด็กนะครับ นี่เลยทุกคนเราถึงโซนหน้าบ้านแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับคือสามารถจอดรถในตัวบ้าน สองถึงสาม คันได้เลยแล้วก็ด้านนอกประมาณ สองถึงสาม คันเหมือนกันนะครับจอดรถได้เยอะมากๆแล้วก็นี่เลยทุกคน โซนเด็กเล่นนะครับคิดโซนนะครับก็คือบ้านนี้คือแบบมีให้เด็กๆโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือมีพื้นที่กว้างๆแล้วก็มีเป็นตัวสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์สำหรับเด็กๆแล้วก็มีตัวชิงช้าด้านหลังด้วยสามารถมาแบบปีนๆไต่ๆได้เลยนะครับนี่เลย แข็งแรงมากครับทุกคน เปิดเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับตัวห้องนั่งเล่นเลยทุกคนห้องนั่งเล่นเขาจะมีเป็นทีวีให้จอใหญ่นะครับสามารถร้องคาราโอเกะได้มีไฟเทคให้นะครับ นี่เลยจัดปาร์ตี้ด้านในนะครับร้องคาราโอเกะมีไมค์ถึงสองตัวนะครับร้องเพลงแบบฟินๆแล้วก็จัดธีมคริสต์มาสนะครับมีไฟเทคแล้วก็มีเป็นเกมให้เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับโซนต่อมาจะเป็นโซนโต๊ะพูลนะครับนี่โต๊ะพูลคือสามารถมาแทงพูลด้านในแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ใครที่ชอบทำอาหารอยากซื้อวัตถุดิบเข้ามาครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับห้องครัวก็คือว่าใหญ่เลยมีอุปกรณ์ครัวให้ครบนะครับมีไมโครเวฟมีอ่างล้างจานซิงค์ล้างจานนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนให้ด้วย เตาแก๊สก็มีให้ถึงสองตัวนะครับด้านนอกมีเตาปิ้งย่างให้ด้านในก็มีเตาแก๊สให้ด้วยพวกหม้อจานชามตรงนี้ก็มีให้ครบเลยนะห้องครัวนะครับสามารถเปิดออกมาโซนหลังบ้านนะครับก็คือจะเชื่อมกับตัวสระว่ายน้ำนะครับ มาทุกคนมาดูห้องนอนกันครับก็คือทั้งสามห้องนอนเขาคืออยู่ติดกับโซนห้องนั่งเล่นก็คือเชื่อมกับห้องนั่งเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกัน นี่นะครับห้องนี้นะครับก็จะมีให้สองเตียงนะครับคือนอนได้ถึงสี่ท่านนะครับเตียงก็คือนุ่มมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ในห้องนะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระจกสามารถมองออกไปเห็นวิวโซนหน้าบ้านก็คือวิวสนามเด็กเล่นนะครับเปิดกระจกออกมาได้แบบนี้เลย ห้องนี้เขามีห้องน้ำให้ในตัวนะครับห้องน้ำก็คือสะอาดมากแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับมีอ่างล้างมือกระจกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีฝักบัวให้ด้วย ห้องน้ำอีกห้องนึงจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับก็คือฟังก์ชันเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลยแยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีฝักบัวให้ นี่เลยต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับก็คือห้องสองห้องสามก็คืออยู่ติดกันเลยห้องนี้คือมีสองเตียงเหมือนกันนอนได้ถึงสี่ท่านนะครับเป็นห้องนอนเล็กมีตู้เสื้อผ้าให้นะครับเพราะนอนได้เยอะมากๆ ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่สามห้องสุดท้ายนะครับห้องนี้นะครับจะเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็เป็นเตียงหนึ่งเตียงนะครับนอนได้ถึงสองท่านในห้องฟังก์ชันก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ในนี้เขาก็จะมีเป็นไดร์เป่าผมให้ด้วยนะห้องนี้จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถมองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำตู้เสื้อผ้าคือมีให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยตรงนี้สามารถเปิดกระจกออกไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอื่นๆตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะ ครับทุกคนสำหรับบ้านเจใจพูลวิลล่านะครับบ้านพูลวิลล่าโซนสัตหีบใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัว feel แบบ family มาพักผ่อนนะครับก็คือเขาจะแบบว่ามีพื้นที่ให้เด็กๆเยอะมากทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ kids zone นะครับแถมราคายังคุ้มด้วยราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อ สิบ ท่านนะครับพักสูงสุดได้ถึง สิบสอง คนเลยสิ่งที่จะได้จากบ้านนี้นะครับก็คือสระว่ายน้ำนะครับทุกคนสระว่ายน้ำขนาด สี่คูณแปด เมตรนะครับพร้อมสระเด็กนะครับ เสื้อชูชีพก็มีให้ครบพร้อมสไลเดอร์เล่นน้ำสนุกแน่นอนแล้วก็พื้นที่โซนด้านหลังบ้านนะครับก็มีพื้นที่ให้เยอะพื้นที่กว้างมีมุมปิ้งย่างมีมุมทานข้าวนะครับแล้วก็ส่วนหน้าบ้านนะก็ยังมี kids zone สำหรับเด็กๆด้วยสามารถจอดรถได้หลายคันด้วยนะในส่วนของตัวบ้านนะครับตัวห้องนั่งเล่นนะครับก็จะมีทีวีลำโพงใหญ่ๆสามารถร้องคาราโอเกะได้มีไฟเทคให้แล้วก็มีโต๊ะพูลให้นะครับห้องนอนก็คือเชื่อมกับตัวห้องนั่งเล่นหมดเลยนะมีให้สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าโซนสัตหีบนะครับก็แนะนำที่นี่เลยเจใจพูลวิลล่านะครับใครที่ชอบคลิปนี้ชอบบ้านนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวบ้านหน้าพาไปดูบ้านสวยๆหลังไหนเดี๋ยวไว้เจอกันนะ